ชะไรเบอฮะเอเอของกินนางแดบเนาะต่อไปของกินแม่ลูกอ่อนเนาะเป็นแบบนี้พี่พักแย่งไฮรุมพี่ต้ไก่นี่เป็นยังนางแดบจับไก่ตบหแล้วเป็นยัง ตาคุณกระปูอยู่บ้านส,สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีท,ทีหักแพงเบิร์ตสุขุสุคนส,สุมองสุบอนสบายดีนั่งเต็มสวัสดีปลาลุงดูห่ะสวัสดีนั่งสวัสดีเร็ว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 สวัสดีปลาลุงดูหนมเมือขึ้นหนมมือหนมมือสวัสดีปลาลุงวัดสิปลาดูห่ะปลา,ปา,ปาลุงปลาลุงโดยโดยเหตุยังอนันนล่างทั่ยไอสบอร์ พอนะไปตัดเสาพี่น้องเอยยังบอกพ่อเนอะาะเสาาก็ได้มาหาต้นส่วนมานางแดงนี่สุสมไผ่ไปเลยไปหากินเนาะหลังจากขึ้นตะเกียวเขาหลังจากขึ้นตะเกียวเขาไปหากินไปขุดกระปูบบว่าสันเออบ่มีแนวกินเกี่ยวเขากับเกี่ยวเขาซอยห้าดอกก <c oughs> ็บอกว่าซอยห้าเลยพี่น้องก็ยก,กิกินน้ำกันน่นแหละเนาะเพราะว่า บอกว่ามีก so ินเขาศาหนาสิไปคอน้ำหยานนี่ก็ดีเพราะเขาทานหยาไปนเลยบัดเคาวบ่ามีกินเขาบอพ่อกินเจ้ากะขายเขาอยู่พ่อว่าให้ยู่หลับมั้ยตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างใยูหลับมั้นางมีหมูตัวหนึ่งควายตัวหนึ่งควายนี่คือควายหยาด้หยามาให้เองลูกทรายกับลูกไผ่เลี้ยงให้เบิ่งให้ เพราะว่าเราแย่เลยเนาะเราปรัจจุจักบงจังเบะือบ่อปลาในน้องนี่ขึ้นไปกินนี่ต้นบกต้นนี่ครับเป็นตาหยาดไหนเขาวางกับดักเขาไว้พี่น้องเลย <c oughs> บ่าวแตงนะไปเกียนตน้นมันเขาเรียกว่านนไปบากต้นเฮ้ยไปบากเหงามาแล้วแลวจาจักสติงอะไรแไปตัดเหงามันเข่าเบืดองซองขางเลยมันหนาสิเลียอยู่ตรงกลางเท่านั้น ถล่มมาแห้งๆเนีมันง่อยบึ้มเลยนะพระจ้าอ้าย่านแต่มันลมถั่ค้นอะไรแบบครับโอ้โหหรือว่าแบบลุยเพิ่มาห้าฟุดกิโลกิโลแถวนี้นะนะกับควายหน่อยแต่มันหยางมากแถวนี้พราะอี้เด็กพอแล้วกับปอนลูกสาวประจักรมาเล่นในกองเพื่องในนี้ก็ดิเพราะมันลงมากนี่ก็เรียบร้อยเลยแล้วนี่เนี่ยมันมาเห็ดมงเลตัวนี้ คุกับปูหรือสีได้กิ่ลเนาะหรือของไผ่สตารอยู่ในตอนนะนางแดงเมืองของเจ้าบ่ไผบ่อถอดถิ่นอยู่ในตอนนะเนี่ย่อมันห่อนมันเดือดแล้วก็เลยแก่ถิ่มอยู่อะไรบ่ ใสเลืกบ่สจะบายดีเอก่อนไหมสบายดีเออเธอว่าจะอบใส่เหลิกเลยนี่เนาะเปโอ้ยมันเลืกเปลี่ยนหูไม่แคนเนลวน่หรือว่าจะเอาไได้แต่คุณจะเอาห้ได้บอเป๊ะ เป็นอยังคืออยากกินครับปู่กบเขียดบริยาจ่ิปลาในน้องได้สะปลาไปงุมมาปลาในน้องไปไป,ปอไบอกบอกล่าลสิลงซอยเร้ยกคือว่ามีเงียงหรือวา่าเงีงยงหลักมันบอกเ <ปะ S 1> ข่าบอก vậy Đánh lực cả phù nhỉ Tôi này nói có chắc tôi nói chắc

พุลกุนนนนลกลงหลอดอร่ดสวนนะเขาเจ้าจปูกนะฮะนางเลยมาก่อนมั่นบ่ทีนี้เราก็ดได้ปลูกสิเอานี่มั่นบอกอะไรนะบ่จะมาหกแท่งปลูกมั่นเอย่างบ่หุกมันจีดมันทอด เราเหนื่อยเราก็ไปแล้วเรา <c oughs> อนนะ <c oughs> นนะเออลูกไผ่ตีมาคุณนะ <c oughs> งานเราไม่ได้หูได้ว่าลูกไผ่คุณจักว่าสันโมไมนดอก กะนทสิได้แหละมาคุดเราอะมาคุดกระปูนอ้าข้าโชคดีก็ได้คบน้ำโชคดีก็ได้แต่กระปูฮะเลยเริ่มเขาโตเข่ากับเขาพุดกระปู โคดโคดกระปูไปป่นใส่ไปปนกินกระพักแหวนหนึ่งตัวใหญ่ใช่ไหมคะเออของกินนางแดงเนาะต่อไปของกินแม่ลูกอ่อนเนาะเป็นแบบนี้ พี่พักก็ยงให้ลุ่มพี่ นี่นี่แหละหาอยู่หากินธรรมชาติอะไเราเลยเวลาหิว้วลงมาหาพูดเรางานนี้มันพุดได้พุดง่ายดอกดอกตัดด็อกงามแม่งตัวดอกที่มันแข็งจะทีเด่นนะพุดก็ได้งานนี้กระปูมันเนี่ยเป็นเราไอ้ช่วงนี่กระปูมันเลยมันจะแสบอยู่ต้เคยกินดิบต์นั่ะกินดิบกินแต่สุกเนาะ รู้กับปูยังคือว่าติดติดแต่เดีดเลยอ้าวมันอยู่ในห่มดิปูมันก็อยู่ห่มได้เออจุ่มอยู่หว่งเดียวเลยดิบริวารต่คนได้มากอยู่ห่มกัปูก็อยู่ห่มเหมือนกันคือข่อยเหมือนเมื่อยแล้วข่อยเัวเจ้ามีแหย่อยบ่เรามีเราบ่ยากบริวานเอาในน้องครับอ่า อามาบ่าวลาสิบานเห้บาดเดียวกับพ่อกินแหละสำขปูนี่ะบเป็นน้องหญ้าโแห้งแล้วหญ้าบป่อยปลานจะปล่อยบ่ีกะชมคอดปอยลาวทงปลาซื้อปลาปล่อยอีกฉบอซื้อปลาปล่อยดาทองน้ำได้รถน้ำมาได้รถยึดเถื่อนบอยนี่ เขาแม่งก wow. kind of well, so. okay. uh, ินก็ได้ได้แั่ในหนองค่ะมีได้กินเนาะเขาบอได้มาหลักสอดนะบ่โยกเขาหูว่าปลาปล่อยก็เอาปลาธรรมาสะอาอีกปลาธรรมาสะอาก็ไปลงไห่ในหันอีกปลาคอดุกหามาได้เลยบ่ยาแล้วก็ปล่อยลงบ่ปลาเคเออทำกิ๊บใช่สลัดกินเอาไห่หน้า่มีูม่ผู้เลยทมไห่บ่ญาตหนาหล่มบ่ ประทมติเจ้าชิ่ว่างกับดักหญงาจะบ่หนี่พอแห้งแล้วเนาะหญงายว่าเกี่ยวเขาอยู่แล้วก็สีดาอะไรป้ายมาคุดกระดอกกระดิ่งในเราว่ะว่าจะเกี่ยวเขาออกแล้วมาคุดเลยวะสันสีได้ได้ลูกไผ่เจ้าของ ผมมีแนวกินเด้อร์เมียอะไรคิดว่าสัตว์วาสีเด็ดวาเลาว่าทำเ่าแล้วว่าเอ้าเจ้าเอาข้าวให้ลูกใช่ครับลูกไผ่เจ้าคือว่าซองจำไห้เขาสิพอกินบ่ว่าเขาสิกุ้มกินอยู่บ่โมบักุ้มเลยเรา่ะเอาบัดบ่มีกินเด็ดเนี้ยได้จ้ะเจ้าไห้เขากินน้ำอยู่บ่ว่าเพิ่นว่าไห้อยู่เพิ่นว่าได้นางแดง

เอิ่มมาเมื่อยคาดแบบว่าใจะถากจะคาดนะพี่น้องเยเมื่อยธรรมดาคือนั่งได้สักยาประด๋อบังลุงตลอดแนงแนงจะปึงปังหเลยพี่น้องเลยอยาสักยาก็ยังมี ขีกินโหลดขี่กินโหลดนนมัดพูดมันกระมวนเลยเนาะฮคือฮ้มันเบิรดแล้วกวะเจ้าน่ะนะกวะเจามัดสาวน้องอืมมาตีพุ้นก็ตีทะเบก็เออง่ายดีเนาะุดกระปู cút <laughs> à, bài lại thừng cút bài lại thừng luôn tôi nhảy tôi nói nhau vượt mới mi nhỏ đọc không về nhau này <cười> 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 กำลังใจให้นางแดงเนี่ยเด้อพี่น้องเลยคนสุสีบิดเนาะผัวบ่ได้ไปหากินให้เพราะว่าผัวข้าวเวี่ยงไปตัดเสาเฮือนกลางคืนกะขั้นเข้าไปเยื้องเขากัดได้หรบ่นางแดงสวยได้เนาะได้กบได้เขียนหะอเปล่าเหนื่อยเลย่ได้ไปเลยเนาะมันเหนื่อยได้สั่งไปเลยตีเขาหละ นนบ้านนางแดงกับบ้านเล้าเนี่อยู่ห่างกันประมาณแปดสิบเก้าสิบกิโลโดยเป็นองเดอร์ประมาณนั่นแหละก็ไปกับมากะร้อยจะข้าวสองร้อยกิโลหมดเลยในหนทางเนี่ย มันบด้อยู่ใกล้กันเลยมีคนละเมืองอยู่ได้ข้าเมืองมาข้าอำเภอเมืองมาถนนนรูทางกับอย่างที่หูในคิดมาแหละถนนบ้านเฮาบนทางบ้านเฮาเป็นแนวใดขั้นบนต๊มันเพื่อมันเกลีอนมันกับเข้ามาพอได้ซ้ำทางข้าทางเที่ก็มาพอได้ซ้ำ กำลังใจบ่าวลาวนอะเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งมาชมคลิปกระเบิร์กคิปเนยเนาเนาะมากดข้ามโฆษณาแล้วก็เกิดถ้ามีแบบภรหญ่เนาะเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วเอ็นดูเมตตาสงสารนางแดงเพลินเนาะสวยเรือสมทบทุนเเถื่อนเฮ็ดซานกันยินดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สื่อของอยู่ของกินกับก็ได้ที่กันพี่น้องเลยเนาะเสื้อผ้าหน้าแพ้ก็ได้ คือฮาว่าอะไรเรื่องเสภาอนาแพก็ดีมันเสียค่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเวลาไปหลับไปส่งนะนะเวลาไปหลับคลองไหม,มต้องไปส่งเนี่ยม่มีปัญหาดอกเขาไปส่งเองแต่ว่าเวลาเขาไปหลับคลองเขาไปเอาคลองนะเขาเขาได้ไปเสียงเงินตรงจุดนั้นนะนะคลองอีกบอต่ำกว่าสามร้อยสี่ร้อยบาทหรือว่าห้าร้อยบาทเวลาเขาไปหลับคลองนะนะสิบประมาณนั้นอินตามคลองคลองหลาย ดอพี่น้องเดอเปเฟจังสันละ้าวาสิซอยบ่าวล่าในจุดนั้นนี่คือฝากมาให้ได้ผมมีปัญหาพี่น้องออฝากมาให้ได้ถักมาที่อยู่น้ำแอดมินได้ถักมาทางเฟซทงางไลน์เดอสิมาถักมาในคอมเมนต์มันก็บบอได้อีกต้องถักมาในข้อมูลส่วนโตพุ่น,นพรอนใส่ มาหางลูกซองนะโอ้แม่เราได้ผัวแล้วบอสซาพรนใหญ่แล้วทุกคนเนี่ยมันจะมีครอบครัวใหม่แล้วบอสซาพรบ้านโนนสันนะอย่งางก็มีครอบครัวใหม่แล้วเด้ยอ๋อมันอ๋อมันคิดนจะปีแล้ว,ว,ลวสองปีแล้วสองปีแหละบอสโตพอนมาหางลูกซองนะ เก่าสองปีที่ผ่านมาอ,นอืมช่วงผุ้สาาแม่ห่างเป็นกาแฟช่วงอ่ะพอบอกพ่อไปย่างสา้เอาไปเห็ดพอแล้วเอาไปกินได้แล้วสัเน <ขอ S 1> <อ>ไปกินได้แล้วจะย,ยันลูกหิ้วเขากับยักษ์มักทัวได้ไส เออมีมักถั่วอีกอาจจะกินได้สบามักถั่วปีนะให้ลูไปเก็บะไไวบ่ไปไปไเก็บไปสาคัญเอาไว้คือว่าแดดคือว่าหกแต่สวนตัวไสวนต้นหนาผูกต้นกล้วยผูกบ่เอาในว่าสวนตัวนี้ไปเก็บมักถั่วไปไปไปกันลายบกบ้าเล่ากับเจ้ากัเมื่อตั้มักถั่วปีอยากึ้นกันเน หมักกินได้หมักตัวปีนะพี่เนาะหมักถั่วนี่พักการแย่งกับมี่เราไปกินกับตังหมักถั่วนี่หมักถั่วปีหมักถั่วแหล่นั่นตัวเคี้ยวนั่นโอ้ยขั้นหน้าแถวนี้มันขั้นในขาดนี่กับขาดเป็นตุย้ยไปเลยหละนี่นะ มู่อ uhm อ่าป่าอสวนมันผูบ่าวเขมตัวไปให้ลูกหมวกกบใส่ได้ อาเฮ้ยคือหกแแหนน่ะลุยลุยเป็นลุยเลยบ้าเนี่นี่อยู่บ่เห้ยนี่พอหามากอยู่บ่เออบ่แม่ีคนมาเก็บอยู่บ่อเลยดูว่ามีแต่ซุ้มเจ้านล้บ่ บอกยันว่าผัวแม่หย่าได้เข้ามาเก็บมันอยู่บ่อเอออยู่บ้านกามีมากอันาดขี้หลอกก็ไล่อยู่แถวเนี่ยคุยกี่หล่ออือ โอ้โหลายหาได้นเนาะเดียวดียวหรือเปล่าตู้ปูไนี่นี่ต้นี้มันหกสิขวดอยู่บ่มันปีนี้นะ,ะเอาปูกมันไปกินทีกี ถัวนะบาลาจับมากินเลยได้ี่น้องกันเบอร์เาได้อบอได้ล่างได้หลีกมันเาาอืม้วนขอปาก,นะกาด,ด้วยนะเดี๋ยวเก็บลายเลยเด้อืเก็บต่อไปให้ลูกนะกับพ,ออพ่อแหละพ่าจะไปซื้อเอาดอกดูทำทางเห็นเขาคลายอยู่ มันแดดห่ดคุณพปะธาเขาอยู่ห่มแล้วโอเคเดี๋ยวพี่น้องน่ยเหาก็นจไดจบที่ไป,ไปนนะสน่มเนาะ โอ้โหตัวเหยเ nhau ยกูฮันแม่ลูกงอนอยู่ปดท้อฮะฮะขอบคุณขอบคุณอะไรพี่น้องเอ้ยต้องฝากกําไลกนแจกกวนตามเด้ออยู่ดีมีแงหักแพงแบงปันกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ใหม่พรอนใหม่อีพี่หน่าเด้อสบายดีสบายดี